เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันกับเกม League of Legends Wild Rift หรือว่า LOL Mobile นั่นเองนะครับและวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในช่วงที่เราจะมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับการปรับสมดุลแชมเปี้ยนนะฮะแหมกูเกือบจะพูดสมดุลฮีโร่แล้วนะฮะ <laughs> ติดนะฮะติดเกมอื่นนะฮะซึ่งในครั้งนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็น patch ตั้งแต่วันที่ 10 ก็คือเมื่อวานนั่นเองนะฮะซึ่งก็มีการปรับอยู่ประมาณ 5-6 ตัวด้วยกันนะฮะรอบนี้ไม่ปรับมากนะครับสำหรับ Close Beta ในรอบที่ 2 นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีแชมเปี้ยนตัวไหนที่มีการปรับบ้างนะครับตัวไหน buff ตัวไหน nerf นะฮะโอเคจัดไป มาดูตัวแรกนะครับที่มีการปรับนะฮะต้องบอกว่าตัวนี้นะครับอารินะครับซึ่งตัวนี้นะฮะไม่ได้มีการ nerf หรือว่าไม่ได้มีการ buff นะครับเป็นการปรับปรุง skill ภายในตัวของเขาเองนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะมีการปรับในส่วนของ skill ติดตัวนะครับแล้วก็ skill ที่ 1 แล้วก็ skill ที่2นะฮะเพื่อให้ตัวของอาริเนี่ยครับมีความคล้ายคลึงกับในเวอร์ชัน PC มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับในเดือนหน้าเนี่ยเขาก็ยังบอกอีกว่าฮีโร่แชมเปี้ยนตัวนี้จะมีการปรับอีกด้วยนะฮะสำหรับอาริเนี่ยนะครับ skill ติดตัวของเขานะครับมีการปรับใหม่หมดเลยนะฮะหลังจากที่เขาใช้ skill โจมตีฮีโร่3ครั้งเนี่ยนะฮะครั้งต่อไปเนี่ยนะครับก็จะฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองด้วยนะฮะส่วน skill ที่1นะครับ skill ที่ 1 ถ้าเป็นอันเดิมเนี่ยนะครับอาริเนี่ยจะทำการปล่อยลูกแก้วเวทออกมาใช่ไหมนะครับแล้วก็จะเด้งไปหาศัตรูนะครับแล้วก็จะเด้งกลับนะครับในขณะนั้นเนี่ยก็จะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้กับตัวของเขาด้วยนะฮะแต่ว่าอันใหม่นี้นะครับมีการถอดออกแล้วนะครับสำหรับการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะที่เขายิงลูกแก้วออกมานะครับอันนี้จะไม่มีแล้วนะฮะสำหรับ skill ที่2เนี่ยนะครับก็ได้มีการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะที่เขาใช้ skill ด้วยนะฮะก็คือว่าถ้าให้ผู้แบบเข้าใจง่ายๆนะครับสำหรับ skill ติดตัวนะครับหลังจากที่เขาใช้ skill โดนฮีโร่3ครั้งเนี่ยครั้งต่อไปเนี่ยก็จะฟื้นฟูเลือดให้กับตัวเองด้วยนะครับส่วน skill ที่ 1 กับ skill ที่2เนี่ย skill ที่ 1 จะเป็นการถอดความเร็วในการเคลื่อนที่ออกนะครับเอามาใส่ใน skill ที่ 2 แทนนะฮะก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับการปรับปรุงฮีโร่ตัวนี้แชมเปี้ยนตัวนี้นะฮะแหม่กูนี่ติดเกมอื่นตลอดเลยนะฮะ แชมเปี้ยนตัวที่ 2 ที่มีการปรับนะฮะนั่นก็คือตัวของ Aurelion Sol นะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการ nerf ไปเต็มๆเลยนะฮะตอนนี้ผมเข้ามาในห้องฝึกฝนนะครับเดี๋ยวจะทำการอธิบาย skill แต่ละ skill เลยนะครับสำหรับ skill ที่1นะครับที่มีการ nerf ลงไปนะครับก็คือว่าการ nerf ในส่วนของระยะเวลา stun นั่นเองถ้าเป็นระยะเวลา stun อันเดิมเนี่ยนะครับต่ำสุดจะอยู่ที่ 0.55 ถึง 2.2 วินาทีนะครับอันใหม่เนี่ยถูกปรับนะครับลดลงมาเหลือแค่ 0.4 ถึง 1.6 วินาทีเองนะครับ stun นานหรือไม่นานเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เราปล่อย skill หนึ่งออกไปนะฮะ สกิลที่2นะครับเป็นการผลักดวงดาวออกไปข้างๆตัวเขานะครับสำหรับสกิลนี้นะครับมีการเพิ่มเวลา cooldown ของสกิลนะครับจากเดิม cooldown ของสกิลที่2เนี่ยจะอยู่ที่ 5 4 3 2 วินาทีนะครับถูกเพิ่มขึ้นมาเป็น 8 6 4 2 วินาทีนะครับตามเลเวลของสกิลที่เพิ่มขึ้นเลยนะฮะก็เรียกว่าเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับสกิลที่2นะฮะสำหรับ cooldown ของเขานะครับ สกิลที่3นะครับเป็นสกิลบินของเขานะครับสำหรับสกิลบินนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามีการเพิ่ม cooldown เหมือนกันนะฮะเพิ่มมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะสำหรับช่วงแรกๆนะครับ cooldown อันเดิมของเขาเนี่ยสกิลที่3มันจะอยู่ที่ 55 50 45 40 วินะครับถูกเพิ่มขึ้นมาเป็น 70 60 50 แล้วก็ 40 วินาทีนะครับเรียกได้ว่าช่วงแรกเนี่ยเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะมาก ก็เรียกได้ว่ามังกรดวงดาวตัวนี้นะครับ nerf ไปเต็มๆเลยนะฮะสกิลที่1เนี่ย stun น้อยลงนะครับสกิลที่2ที่3เนี่ย cooldown ก็มากขึ้นนะฮะสุดยอดนะฮะสำหรับ patch นี้นะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้ แชมเปี้ยนตัวที่ 3 ที่มีการปรับนะฮะนั่นก็คือตัวของกากัสนั่นเองนะครับแชมเปี้ยนขี้เมาตัวนี้นะฮะเรียกได้ว่ามีการ buff ไปเต็มๆเลยนะครับสำหรับการปรับสมดุลในครั้งนี้นะฮะสำหรับค่า status พื้นฐานที่มีการปรับเนี่ยนะครับมีการเพิ่มพลังชีวิตนะครับจาก 650 เป็น 690 นะฮะแล้วก็ได้มีการเพิ่มพลังชีวิตต่อเลเวลเนี่ยจากเดิม 115 เพิ่มขึ้นมาเป็น 125 ต่อเลเวลที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็สกิล ultimate skill ของเขาเนี่ยมีการเพิ่มอัตราพลังเวทนะครับจากเดิมเนี่ยบวก 70%นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น 80%นะครับบอกได้เลยว่าแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับเลือดเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ ultimate skill ของเขาเนี่ยแรงขึ้นแน่นอนเลยนะฮะสำหรับ patch นี้นะฮะก็จะมีการ buff ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะฮะกับกากัส ตัวที่ 4 ที่มีการปรับนะฮะนั่นก็คือตัวของซิงแชมเปี้ยนสายเขียวนั่นเองนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะฮะก็เรียกได้ว่ามีการ nerf ไปเต็มๆเลยนะครับสำหรับตัวของเขานะครับคือเขามองว่ามันกระจายพิษได้ตลอดนะครับโดยไม่ต้องกังวล mana นะครับสามารถที่จะสร้าง damage ได้ค่อนข้างนานนะครับตรงนี้ก็เลยได้มีการ nerf ลงไปนะฮะซึ่งมีการ nerf ในส่วนของค่า status พื้นฐานนะครับแล้วก็สกิลที่ 1 ของเขานะครับสำหรับค่า status พื้นฐานเนี่ยนะครับมีการ nerf ในส่วนของ mana นะครับก็คือ mana ของเขาเนี่ยจากเดิมจะอยู่ที่ 390 นะครับถูกลดลงมาเหลือแค่ 345 หน่วยนะฮะแล้วก็สกิลที่ 1 ที่มีการปรับเนี่ยนะฮะบอกได้เลยว่าสกิลที่1เนี่ย nerf ลงค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับสกิลที่ 1 ก็จะเป็นการปล่อยควันพิษของเขาใช่ไหมนะครับตรงนี้แหละนะครับได้มีการลด damage ของเขาลงไปนะครับสำหรับสกิลที่1นะครับ damage เดิมของสกิลที่1เนี่ยมันจะอยู่ที่ 30 40 50 แล้วก็ 60 มันจะขึ้นตามเลเวลของสกิลนะครับถูกปรับมาเป็น 20 30 40 แล้วก็ 50 นะครับพูดง่ายๆเนี่ยก็คือลดลงมาจากเดิมประมาณ 10 หน่วยนะครับสำหรับ damage ของเขานะฮะลดอัตราพลังเวทจาก 0.4 เป็น 0.3 นะครับแล้วก็สกิลที่1เนี่ยกิน mana มากขึ้นนะครับจาก 13 หน่วยเป็น 15 หน่วยนะครับแล้วก็ได้มีการลดเวลาความเสียหายตามช่วงเวลาจาก 2 วิเป็น 1.8 วินะครับบอกได้เลยว่าแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับ mana ลดลงนะครับแล้วก็สกิลที่1เนี่ย damage เบาลงกิน mana เยอะขึ้นแน่นอนเลยนะฮะ และแชมเปี้ยนตัวสุดท้ายที่มีการปรับนะฮะนั่นก็คือตัวของโซน่านั่นเองนะครับโซน่าเนี่ยนะครับเมื่อ patch ที่แล้วนะครับเขามองว่าแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับไม่มีปัญหาเรื่อง mana เลยนะฮะไม่ว่าจะใช้ skill ไหนก็แล้วแต่นะครับ mana เนี่ยแทบไม่ลดเลยนะฮะสามารถที่จะใช้ได้เรื่อยๆนะครับสำหรับตรงนี้นะครับเขาเลยมีการปรับใหม่ใน patch 0.5 นะครับมีการปรับในส่วนของค่า status พื้นฐานนะครับสำหรับค่า status พื้นฐานเนี่ยนะครับมีการลด mana ของเขาลงไปนะครับจาก 435 นะครับลดลงมาเหลือแค่ 345 หน่วยนะครับแล้วก็ได้มีการลดอัตราการฟื้นฟู mana ต่อเลเวลของแชมเปี้ยนเนี่ยจาก 24 หน่วย ลดลงมาเหลือแค่ 15 หน่วยเท่านั้นเองนะฮะบอกได้เลยว่าโซน่า patch 0.5 นี้นะครับ mana น้อยลงนะครับแล้วก็อัตราการฟื้นฟู mana เนี่ยน้อยลงค่อนข้างมากเลยนะฮะ ก็จะมีการปรับสมดุลแชมเปี้ยนประมาณเท่านี้นะครับสำหรับ patch 0.5 ใน Close Beta รอบที่ 2 นี้นะฮะก็มีไม่เยอะนะครับสำหรับวันนี้นะครับหากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ